ราคาขึ้นได้ยังไงคนที่เจ๋งจริงเท่านั้นนะที่จะได้ไปต่อ ช่วงนี้ก็มีกระแสข่าวเรื่องของสภาวะรถมือสองราคาอาจจะชูดขึ้นหลายๆนักวิเคราะห์ก็ออกมาทำคลิปแบ่งเป็นทั้งสองฝ่ายว่าราคาขึ้นจริงกับอีกฝ่ายหนึ่งใช้ความรู้สึกใช้อารมณ์บอกว่ารถมือสองเนี่ยราคาจะขึ้นได้อย่างไรคนที่ออกมาทำคลิปแบบเนี้ยแปลว่าเขาเนี่ยต้องการให้คนอุดหนุนเขาเยอะเดี๋ยวจะบอกสาเหตุว่ารถเนี่ยราคาขึ้นได้ยังไงบางตัวจะขึ้นและบางตัวก็จะไม่ขึ้นด้วยนะเพราะว่าคนที่เขาออกมาทำคลิปเนี่ยเขาจะใช้ความรู้สึกแล้วก็คิดว่าเฮ้ยรถยนต์เนี่ยมันยิ่งนานวันนานวันมันก็ต้องราคาตกลงสิทำไมรถมือสองมันถึงขึ้นใช่ไหมฮะมันไม่ใช่ทองคำนะมันไม่ใช่บิตคอยนะมันถึงจะขึ้นได้เลยปัจจุบันรถเนี่ยเราเป็นผู้ซื้อเนาะเรารู้อยู่แล้วเพราะเราซื้อและขายเนาะช่วงเดือนธันวากับเดือนพฤศจิกายนรถเนี่ยมีการชูดราคาขึ้นมาคันละประมาณ 2-3 หมื่นอันเนี้ยผมมองเป็นเรื่องจริงเลยที่ราคารถเนี่ยปรับขึ้นสาเหตุเนื่องจากอะไรทำไมถึงราคาขึ้นแล้วก็หลายๆลานประมูลออกมาพูดกันเนาะใช้คำนี้นะครับผมมาทำธุรกิจเนี่ยยอดขายผมปีนี้ประมาณ 5,000 กว่าคันนะก็หลักพันล้านนะครับเสียภาษีอะไรปกตินะครับสิ่งที่ผมเจอก็คือถ้ามันแพงขึ้นผมต้องขายแพงขึ้นผมก็สงสัยเหมือนทุกคนแหละครับมันเป็นไม่ได้เหรอรถมือสองมันถึงขึ้นทำธุรกิจมา12 ปีนะก็เคยเจออยู่ไม่กี่ครั้งที่รถราคาขึ้นนะอันนี้ก็ผมก็มองว่าจะเป็นอีกหนึ่งครั้งใจแรกเลยนะเมื่อต้นปีเนี่ยทางธนาคารไม่ปล่อยสินเชื่อหลายๆคนเนี่ยที่อนุมัติต้องเป็นคนที่สามารถซื้อได้จริงคนที่ติดแท็กซี่คนที่รับเงินสดคนที่ทำอาชีพแบบตรวจสอบแยกยากนะกรีดยางรับเหมาก่อสร้างกลุ่มนี้เขาแทบจะปฏิเสธทั้งหมดเลยนะถ้าไม่มีเครดิตผมอธิบายนะครับรถยนต์ในประเทศเรานะยอดขายรถมือสองต่อปีตกประมาณ 5-6 แสนคันรถที่เข้ามาในลานประมูลเนี่ยอยู่ประมาณสัก 300,000 คันบวกลบแล้วก็ส่วนอื่นก็จะเป็นรถบุคคลที่เอามา turn มีการเปลี่ยนรถเอามาขายก็จะเป็นสัดส่วนประมาณนี้ส่วนรถมือหนึ่งเนี่ยถ้าเป็นปีที่ขายกัน peak ๆเนี่ยก็ประมาณล้านคันพวกนี้มันก็จะกลับมาเป็นมือสองใช่ไหมล่ะนานวันนานวันใช่ไหมแต่รถมือหนึ่งปีที่ผ่านมาก็ขายได้ไม่ดีผมคิดว่าคาดการณ์นะอยู่ประมาณสัก 6-7 แสนคันก็ลงมาประมาณ 3-40% ตามสภาวะเศรษฐกิจนะครับคุยเรื่องธนาคารก่อนสมมุติมีรถอยู่ 500,000 คันที่เป็นมือสองมันก็จะมีการซื้อขายกันอยู่ 500,000 คันถูกยึดบ้างสำหรับกลุ่มคนที่ไม่ดีนะครับแต่วันนี้ธนาคารเราแข็งไอ้ 500,000 คันเนี่ยเขาจะปล่อยได้แค่ 400,000 คันไอ้แสนคันที่ถูกยึดแน่ๆเลยเนี่ยที่แบบซื้อไปแล้วดูล่อแร่ล่อแร่จะไม่ผ่อนกลุ่มนี้มันซื้อไม่ผ่านเพราะฉะนั้นเนี่ยรถที่ถูกยึดยังไงก็น้อยลงพอรถที่ถูกยึดน้อยลงลานประมูลก็มีสินค้ามาจำหน่ายน้อยหลักการ demand supply ครับสินค้าเข้ามาน้อยพ่อค้ารถอย่างพวกผมก็ต้องไปแข่งขันราคากันเพราะของมันน้อยซื้อแพงขึ้นมาเราก็ต้องขายแพงขึ้นใช่ไหมครับเพราะเราต้องมีกำไรใช่ไหมต่อไปนะครับโครงการคุณสู้เราช่วยถ้าโครงการทำสำเร็จคนจะแทบไม่ถูกยึดรถเลยเพราะจะถูกยึดรถเขาเข้าโครงการเลยเขาจ่ายแต่ต้นไม่ต้องจ่ายดอกปริมาณรถเข้ามาในลานประมูลก็น้อยเข้าไปอีกเนื่องจากลูกค้าไม่ดีก็น้อยพอลูกค้าไม่ดีมาจะถูกยึดรถเอามาขายทอดตลาดน้อยลงไปอีกแล้วพ่อค้ารถอะเต็นท์รถมันเปิดไปแล้วอะมันลงทุนไปแล้วจ่ายโครงสร้างทำออฟฟิศจ้างพนักงานไปแล้วอะมันจะยอมเจ๊งเหรอมันก็ต้องหาวิธีซื้อของมาขายให้จงได้อะถ้ามันไม่มีของขายมันก็เจ๊งใช่ไหมล่ะโครงการนี้ก็จะทำให้รถมันน้อยลงขาดตลาดของก็จะแพงขึ้นต่อไปนะครับรถคันแรกรถป้ายแดงปัจจุบันเนี่ยการขายรถป้ายแดงนะน้อยมากเนื่องจากเศรษฐกิจไม่ดีถ้ รถป้ายแดงซื้อขายกันน้อยรถมือสองก็ต้องน้อยตามนะฮะมันเป็นปัจจัยหลายๆคันนะครับแล้วก็ผมจะขอขึ้นกราฟให้ด้วยนะครับขึ้นกราฟให้ดูนะครับอันนี้เป็นข้อมูลจากทางสหประมูลว่าสมมติเขาเคยจบราคารุ่นเนี่ยอยู่ 300,000 ปัจจุบันเนี่ยจบถึง 320,000 330,000 เลยแล้วกลุ่มซื้อก็ต้องไปอัพราคากันอีกเพื่อมีกำไรมันก็ต้องเป็นเรื่องของปกติแน่นอนอันนี้คือเรื่องจริงแต่หลายๆคนเขามองว่าเฮ้ยเป็นไปไม่ได้ยังไงก็ราคาลงอันนี้เขาไม่ผิดเพราะว่าเขาไม่ได้มีข้อมูลตรงนี้ใช้ความรู้สึกอย่างผมนะผมก็ใช้ความรู้สึกแล้วก็หลายๆคนก็บอกว่าปัจจุบันเนี่ยรถไฟฟ้าก็เข้ามาเยอะรถมือหนึ่งก็เข้ามาเยอะทำไมรถมันจะราคามือสองจะแพงได้ไงอยากให้คนที่ทำคลิปแบบนี้ครับเข้าไปดูเรื่องตัวเลขจริงๆรถไฟฟ้าเนี่ยขายไม่ค่อยได้เยอะนะบางแบรนด์มาเนี่ยก็แทบจะไม่รอดนะส่วนรถน้ำมันตอนนี้ขายน้อยมากหลายๆแบรนด์เนี่ยควบรวมกิจการนะหลายๆแบรนด์ปิดกิจการนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมือหนึ่งเข้ามาน้อยมือสองน้อยตามแน่ปีหน้าเนี่ยผมมองเลยนะคนที่เจ๋งจริงเท่านั้นนะที่จะได้ไปต่อผู้ประกอบการรถยนต์มือสองเนี่ยก็ต้องมีฝีมือถ้าเกิดสินค้ามันเข้ามาน้อยมันจะเข้าสู่ยุคแข่งขันก็เป็นการปรับตัวคุณเจ๋งคุณได้ไปต่อก็เป็นกำลังใจให้ทุกอาชีพในยุคที่ disrupt แบบนี้ธนาคารก็กำไรน้อยลงปรับเงื่อนไขให้ยากขึ้นสู้ๆไปผมออกมาพูดช่วงสิ้นปีเพราะว่าผมไม่อยากพูดก่อนเพราะผมพูดก่อนเนี่ยคนจะมองว่าผมจะอยากให้ลูกค้ามาซื้อรถผมปัจจุบันเนี่ยลูกค้าก็หยุดซื้อแล้วเพราะปลายปีละต้นปีก็ว่ากันใหม่แต่ปีหน้าเนี่ยผมว่ารถเนี่ยจะมีการขยับราคาขึ้นไม่มากก็น้อยเพราะว่าสินค้ามันขาดตลาดมีการแข่งขันแน่นอนอันนี้ก็เป็นมุมมองของผมแล้วกันนะครับผิดถูกก็มกราคมกุมภาเดี๋ยวก็รู้